สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวตัวฐานตั้งนะคะ ของป้ายราคาทองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวฐานตั้งรุ่น 32 นิ้วนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยปรับขึ้นไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาป้ายราคาทองมาติดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ลดลงนะคะ ไล่ลดความสูงลงนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหนืดนะคะ ของตัวกล่องเหล็กนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าเราไม่ไล่ขึ้นไว้เนี่ย เวลาเราเอาขึ้นเนี่ยจะลำบากนิดนึง เพราะมันจะมีความหนืด ผู้หญิงบางคนก็อาจจะแรงได้ไม่ถึงนะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ ก็จะหมุนปรับได้ซ้ายขวานะคะ สะดวกอันไหนก็คือเอาอันนั้นล็อกนะคะ มีความแน่นค่ะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะคะ ว่าสามารถลากได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่ขาเนี่ยก็คือจะล็อกได้นะคะ นี่ค่ะลากไปลากมาได้นะคะ อันนี้เราติดตั้งกับป้ายราคาทองแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายราคาทองรุ่น 32 APVC นะคะ GD 32 APVC นะคะ ตัวเลขสูง 3.2 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ระยะการมองเห็นเนี่ยเรา รับประกันที่ 1 ถึง 30 เมตรนะคะ เห็นระดับสายตาแน่นอนค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อะคริลิกผสม PVC นะคะ สามารถโดนแดดได้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แดดแรงๆอย่างตอนกลางวันนะคะ เดี๋ยวลองตั้งค่าให้ดูนะคะ อันนี้เปิดปิดผ่านรีโมทกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไปที่รูปดอกไม้นะคะ ใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ พอเกิดช่องกระพริบเนี่ยให้ใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ 5 5 5 อันนี้ใส่ตัวเลขในตัวธรรมดานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ 6 6 6 6 นะคะ ตอบโอเคนะคะ เพื่อเป็นการเซฟนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายกลับได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของการตั้งค่านะคะ และนี้จะเป็นการตั้งแสงนะคะ เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ กดย้ำๆนะคะ จะเป็นการไล่ระดับนะคะ อยู่ว่าจะไล่ขึ้นหรือไล่ลงนะคะ อันนี้ 9 นะคะ